สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวจะมานะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการใช้เครื่องผลิตออกซิเจนนะครับสำหรับผู้ป่วยที่เจาะคอนะครับ แล้วก็ต้องที่มีเสมหะเยอะนะครับ แล้วก็ต้องให้ ออกซิเจนโดยเป็นสายงวงช้างนะครับ สายงวงช้างคืออะไรนะครับ มาดูอุปกรณ์นะครับ สายงวงช้างคือตัวนี้นะครับ คือสายท่อใหญ่นะครับ ไม่ใช่เป็นสายออกซิเจนแบบเส้นเล็กแบบนี้ทั่วไปไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นท่อใหญ่นะครับ มาดูวิธีนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ ชุดแปลงนะครับ อันนี้ชุดแปลงนะตามจริงนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องแปลงก็ได้นะครับ ถ้าเรามีเครื่องผลิตออกซิเจนที่แรงดันสูงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ เกิดเรามีตัวเครื่องต่างอย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็นของแบรนด์ยูเวลนะครับ ไม่ใช่ตัวแรงดันสูงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวขนาด 5 ลิตร 5 ลิตร 8 ลิตร 10 ลิตรนะครับของยูเวลที่เป็นรูปแบบนี้นะครับ ไม่ใช่แรงดันสูงนะครับ ต้องใช้งานแบบการแปลงนะครับ มาดูวิธีการแปลงกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ หาซื้อจำหน่ายเป็นชุดนะครับ จะดีกว่านะ อย่าซื้อแยกนะครับ มันจะไม่ครบนะครับ อันดับแรกนะครับ จะมีตัวกระบอกให้ความชื้นนะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรนะครับ ตัวนี้จะเขาเรียกว่าเป็นการเปิดนะครับ เปิดพวกความ พวกไอ้น้ำนะครับ พวกไอ้น้ำเพื่อช่วยในการละลายเสมหะนะครับ บริเวณลำคอนะครับ มันมีเปิดได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ครับมันจะมีเปอร์เซ็นต์ตัวนี้มันขีด mark นะครับ ตัวนี้จะเขียนไว้ว่าออกซิเจนนะครับ O2 นะครับ เราสามารถเปิดได้ตั้งแต่ 31 นะครับ 31% นะครับ จนถึง 100% นะครับ ตัวนี้เปอร์เซ็นต์นี้หมายถึงอะไรนะครับ เปอร์เซ็นต์ออกซิเจนที่ผู้ป่วยจะได้รับ อย่างเช่น ผู้ป่วย ให้ออกซิเจนอยู่ที่ 5 ลิตร หรือ 10 ลิตรนะครับ ผมยกอย่าง 10 ลิตรแล้วกันนะครับ 10 ลิตรนะ สมมุติว่าเราเปิดให้ผู้ป่วยอยู่ 10 ลิตรนะครับ แล้วก็เรามาเปิดตัวนี้ครับไว้ที่ 31% นะ 31% นะครับ ขอเซตแป๊บหนึ่ง นะครับ นะครับ เป็น 31% นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีช่องอากาศเข้าไป นะครับ ผู้ป่วยจะได้นะครับออกซิเจนณขณะที่เรามีการเปิดนะ จะได้ประมาณ 3 ลิตรต่อนาทีนะครับ แต่มันจะช่วยในการละลายเสมหะนะครับ แต่ถ้าผู้ป่วยต้องการ 10 ลิตรเต็มเลยนะครับ ต้องเปิด100นะครับ เปิด101นะครับ แต่ตัวนี้นะครับสังเกตตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ จะปิดรูนี้ไปนะครับมาดู เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับ มีอุปกรณ์มีกระบอกให้ความทำความชื้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวต่อสายนะครับ เข้าตัวเครื่องนะครับ ต่อไปก็เป็นสายงวงช้างนะครับ อันนี้ครับที่เขาเรียกว่าสายงวงช้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหน้ากากครอบบริเวณลำคอนะครับลำคอนะครับ แล้วก็จะมีตัวอะแดปเตอร์มาให้ 2 ตัวนะครับมาดูวิธีการต่อกันนะครับ แล้วก็ลืมไปมีสายต่อนะครับ สายต่อออกซิเจนนะครับ ตัวนี้ ใช้ในการต่อเข้ากระบอกตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือต่อหน้ากากออกซิเจนก็ได้ หรือต่อชุดพ่นยาก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็นสายเดียวกันมาดูวิธีการต่อครับอันดับแรกนะครับ อันเนี้ยเราวางนี้ก่อนเราวางเข้าไปเลยนะครับ วางแบบนี้นะครับ แล้วก็เราเอาตัว อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับสวมเข้าแบบนี้ก่อนนะครับ อันนี้จุกแรกนะครับ ตัวเลขตัวนี้นะครับ ช่องบนตรงนี้ให้เราเดี๋ยวผมอธิบายตัวสายตัวนี้ก่อนนะครับ มันไม่ใช่เป็นกระบอกน้ำออกซิเจนรุ่นทั่วไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสายเล็กนะครับ ตัวนี้ถ้าเราจะให้ปริมาณออกซิเจนให้กับผู้ป่วยเนี่ยนะครับ ตรงนี้ บริเวณนี้เขาใช้ในการต่อตัวสำหรับพ่นยานะครับ เพราะมันแรงดันสูงกว่านะครับ ตัวนี้ใช้ในการทำไอน้ำนะ อันนี้เข้าใจก่อนนะครับ จุดนี้นะครับไม่ได้ต่อเข้าออกซิเจนนะ ตัวนี้เราต้องต่อเข้าตัวทำไอน้ำนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวพ่นยา นะครับ เปิดออกมานะครับ แล้วก็สวมตัวพ่นยาแบบนี้เข้าไปนะครับ ช้าๆนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูช้าๆนะครับ ต่อแบบนี้นะครับ พ่นยาเข้าบริเวณนี้นะครับ ส่วน ออกซิเจนเข้าบริเวณไหนนะครับ ให้เรานะครับ นำตัวอะแดปเตอร์นะครับ เพียงแค่ ชิ้นเดียวนะครับ ไม่ต้องเอา2ชิ้นนะเอาแค่ชิ้นเดียวนะครับ เปิดฝาออกมาก่อน เปิดตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้ดึงออกได้นะ ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเราเปิดฝั่งหนึ่งนะครับ เราฝั่งหนึ่งก็ต้องปิดไว้แบบนี้นะครับเอาก่อนนะครับ แล้วก็ต่อสายแบบนี้นะครับตัวนี้ต้องพอดีนะครับ ห้ามหลวมนะ ต้องพอดีนะครับ เห็นไหมครับ มันจะแน่นเลย โอเคนะครับ เมื่อแน่นแล้วนะครับ ให้เอาสายตัวนี้สายหนึ่งนะครับ สายต่อออกซิเจนนี่แหละนะครับ ต่อเข้าออกซิเจน นะครับ เราต่อเข้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ สายวงช้างนะครับ เรานำสายวงช้างออกมานะครับ สายตัวนี้นะครับ ต่อเข้านี้ครับ ต่อเข้าไปเลยนะครับ ต่อเข้าแบบนี้นะครับ ส่วนปลายสายปลายหนึ่งนะครับ ก็ต่อเข้าตัวที่ครอบคอนะครับ หน้ากากครอบคอ นะครับ อันนี้คือวิธีการต่อแบบดัดแปลงนะครับ และก็ที่ถูกต้องนะครับ